รวมพลเปิดเทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ครั้งที่ 9 นักศึกษานิเทศศรีปทุม เตรียมระเบิดความสร้างสรรค์ 21 งานแสดง วันที่ 9 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดง จัดพิธีบวงสรวงเปิดงาน เทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ครั้งที่ 9 มีผู้เข้าร่วมงานมากมาย อาทิ เอมิ มิสขี้เมา และเดอะเทคฮอร์โมน F4 ศิลปินจากค่าย Insight และข้าวกล้องวง LAD รวมถึงนักแสดงรับเชิญอย่างศศิ ศศิปภา ที่มาร่วมแสดงซีรีส์และเข้าร่วมงานในครั้งนี้ เทศกาลครั้งนี้จะนำเสนอผลงานกว่า 21 โปรเจกต์ ครอบคลุมทั้งละครเวที ซีรีส์ การอ่านบทละคร การแสดงการประพันธ์เพลง คอนเสิร์ต แดนซ์โชว์ แดนซ์วิดีโอ และนิทรรศการ ทุกงานสร้างสรรค์ล้วนผลักดัน SDG หรือ Sustainable Development Goals ซึ่งต่างสะท้อนความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนสังคมของนักศึกษานิเทศศรีปทุม กำหนดจัดแสดงบนพื้นที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม BTS บางบัว ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม 2568
5ครับ4 3เอาใหม่รอนะ แล้วก่อนครับ5ครับ4 3 2
สาขาสื่อสารการแสดงมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ได้มีการจัดเทศกาลสื่อสารการแสดงนิพนธ์ค่ะ และครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะสำหรับทีมละครเวทีของพวกเรานะคะ ได้มีการประพันธ์บทขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีการนำบทประพันธ์จากบทประพันธ์ละครคลาสสิกมาดัดแปลงค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถมารับชมได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นอกจากละครเวทีละครเพลงแล้วนะคะ ก็ยังมีคอนเสิร์ตอีกมากมายเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ สามารถมารับชมได้ที่มหาลัยศรีปทุมตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ แต่ละทีมมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เรายังครอบคลุม SDG ที่เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ใครนะคะที่อยากชมคอนเสิร์ตสนุกสนานทั้งเดือนพฤศจิกายน สามารถมาได้ที่มหาลัยศรีปทุม BTS บางบัวนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มารับชมนิทรรศการและแฟชั่นโชว์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ ซึ่งเนื้อหานะคะก็สอดคล้องกับ SDG นะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมนะคะ แล้วก็เรานะคะได้ตีแผ่ความหมายเนี่ยผ่านผลงานศิลปะนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูงานเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ